แล้วปุ๊บจะรู้สึกยุบยับยุบยับยุบยับนะคะ แล้วก็จะสดชื่นนะคะ ค่ะยังไม่พอนะคะ ยังมีกาแฟต้านโควิด เขาชื่อว่า You Me in My Coffee ข้างกล่อง 395 บาท แต่เราเป็นสมาชิกซื้อ 2 แถม 2 นะคะ แล้วเราวันนี้ได้ฟรีดีไหมคะแม่
ด
ได้ฟรีนะคะ
ีครับ
10 ซอง เป็นวิตามินนะคะ อร่อยมาก เมื่อกี้อร่อยไหมคะ อร่อย หอมอร่อยมากเลยนะคะ
อร่อย
ฝากคุณแม่ไปนะคะ ขอบคุณค่ะ ยังไม่พอนะคะ เรายังมี สบู่ราสเบอร์รี่ นะคะราสเบอร์รี่ที่มาจากเกาหลีใต้ เป็นสบู่ล้างพิษผิว คุณแม่เคยเห็นคนที่มีพิษในผิวไหมคะนะคะ บางคนเป็นมะเร็งผิวหนัง บางคนเนี่ยผิวหนังเป็นผดเป็นผื่นเป็นคัน หรือนะคะ บางคนเป็นฝ้า มีใครเป็นฝ้าไหมคะ มีใครเป็นฝ้าบ้างคะแม่แม่ใช้บางๆนะ น่าจะใสเลยตัวนี้ทลายฝ้านะคะ ทลายฝ้าด้วย แล้วก็นะคะ ผิวหนังล้างพิษในผิวหนังของเราซื้อ2แถม2วันไหนใช้หมดแล้ว ก็เข้ามาซื้อที่นี่ได้นะคะ คุณแม่นะ เป็นสบู่สุขภาพฝ้าเฟอร์นี่ไปหมดเลย ใช้บางๆนะคะ ตรงไหนกลิ่นนะคะ ไม่ว่าจะเป็นรักแร้กลิ่นเท้าช่วยดีมาก แล้วก็ผิวเนียนมากๆนะคะ อยู่ในถุงของคุณแม่ทุกๆท่านเลยนะคะ มูลค่ารวมในนี้ก็ร่วมนะคะ รวมมูลค่าก็ 2,000 บาทนะคะ แต่วันนี้ได้ฟรีกันไปที่บ้านดีใจไหมคะ ดีใจนะคะ ก็ขอคุณแม่มีความสุขทุกๆคนเนาะนะคะ
ดีใจครับ
มีความสุขนะคะ แล้วก็มีสุขภาพที่แข็งแรง
ขอให้ทุกท่านช่วยปรบมือให้ Double Diamond คุณชุติการเก่งดีเลยครับ
ค่ะ ก็ท่านใดอยากจะบอกรักแม่นะคะ ก็คือทำได้เลยนะคะ ท่านใดแสดงออกแบบไหนก็ทำได้เลยนะคะ เพราะว่าหลายๆคน